ตึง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 
มันเจ็บจี๊ด
ตึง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 
Hello
โอ้ใช่เลย
ผมเด็กดีนะ
โอ้จ้า
ว่าไง
ตึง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 
BAGSAP CITY
วันนี้เราจะมาจัด tier list ของ Dead by Daylight ของ Killer ใน Dead by Daylight จะมีบักแซบนี่คือแบบโอ้ดีมากเลยโอ้แบบโอ้บักแซบส่วนแซบนี่จะเป็นแบบ อร่อยลงมานิดนึง ส่วน yummy นี่กำลังอร่อยเลย แต่ว่า normal นี่เป็นแบบเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วส่วนสุดท้ายไม่อยากพูดเลย tier list บักแซบ
สวัสดีครับผมชื่อนิว ผมให้เป็นนิวจุนแล้วกันผมชื่อว่านิวจุนก็
นิวจุน
เพิ่งเข้าร่วมกลุ่มใหม่นะครับการจัดครั้งนี้จะเป็นการจัดความคิดส่วนตัวของพวกเรานะครับลินกับเดอะเนิร์ส
ลินนี่ให้เลยบักแซบเพราะว่าลินมัน warp ได้แล้วแบบคนแบบคนโหดเขาก็เล่นกันเยอะ Nurse นี่ไม่ต้องบอกก็รู้ใส่เข้าไปเลย เพราะว่ามันแบบมัน warp ได้แล้วมันขี้โกงด้วย
Nurse ถ้าไม่ช่ำจริงๆอ่ะลินเก่งกว่า ถ้าช่ำแบบ snipe แบบตีโบะโบะโบะเอานี่คือ Nurse เก่งกว่าแน่นอนแซบนี่ผมให้เดอะไบไปเลย
นี่เลย วิ่งเร็วประมาณลินเลย แต่ลินเร็วกว่า อีกอย่างหนึ่งมันมองเห็นคนด้วยกระต่าย
ไม่น่ามีนะกระต่ายนี่มันคือถ้าถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งเหมือนปืนอ่ะแต่ว่ามันถ้ามันเดินรอบ safe zone เข้าไปก็ตามมันอ่ะคือให้แซบไปก็จะเก่งอยู่กระต่ายอ่ะถ้าเล่นเก่งๆอ่ะยอมรับเลยแต่ถ้าเจอรอบหินมันก็เล่นไม่ได้อ่ะแต่ก็ต้องเดินวนเอาอ่ะก็ต้องเสียเวลาหน่อยปืนนี่ผมให้แบบแซบไปนะปืนอ่ะโอเคอยู่
เราให้เลยบักแซบแซบเดี๋ยวแล้วมันแบบใกล้เคียงกันอะแต่ Trapper เนี่ยไปเลยซัด
เพราะว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
ถ้าแบบเอาไปเจอแบบไอ้พวกคนโหดนะแบบเล่นเป็นทีมเวิร์กนี่ซักเลย
มันก็เวทนี่เราให้ noob นะมันไม่ได้ suck ขนาดนั้น
มันวิ่งเร็วตอนหาตัวออกไง
ใช่ใช่
แต่ไมเคิลนี่เอาไปเลย
แล้วก็เดอะพิกอะเดอะพิกนี่ตัวหนักเลย
โอ้เดอะพิกนี่ดิว
แล้วก็อ้วกอ้วก
อ้วก
ดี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 นี่ผมใส่
อ้วกนี่ให้ noob เพราะว่ามันเวลามันเจ็บหน่อย
ถ้ามันเอา add-on มาก็โอเค คืออ้วกครับ ถ้าสีเขียวมันอย่างน้อยแล้วก็ตีตีหนึ่งทีล้มอ่ะมันก็ยังอาจจะดีกว่าพวกเนี้ย
แต่อ้วกแดงมันแซบ
ใช่ส่วนเฟดดี้เนี่ยมันค่อนข้างจะก้ำกึ่ง suck กับ noob อยู่นะเพราะว่าเฟดดี้มันแม่งไล่ใครไม่ได้อะแต่ว่าข้อดีก็คือถ้ามันวางมุมมันก็
มันก็
เดินช้า
ก็จบอะเอาไปเลย noob ฮิบิลี่ฮิบิลี่ให้ normal
ฮิบิลี่นี่ค่อนข้างจะก้ำกึ่ง noob กับ normal
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นตอนที่มันยังไม่โดน nerf นะผมให้เลยบักแซบ
ตอนที่มันไม่โดน nerf มาให้ไปเลยบักแซบเมื่อก่อนนี่แบบสุดยอดอะอันนี้ก็ตัวเลื่อยเหมือนกันเลย อันนี้
ตัวเลื่อยนี่ผมให้ yummy
yummy
ใช่ yummy ๆเพราะว่ามันต้องค่อนเปมาเพราะว่าตัวมันถ้าใส่
ระยะไกลนี่จบแน่
add-on ดีๆมันก็เลื่อยยาวๆอ่ะ
กดเฟส
<laughs> ตามนั้น
เพราะว่ามันแบบมันต้องดูดก่อนถึงจะฆ่าได้
ส่วนเนเมซิสอ่ะ
เนเมซิสมันก้ำกึ่งระหว่าง noob กับ suck
เออใช่
ถ้างั้นเอาไปเลย suck
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะส่วนตัวผมว่าฮิวบิ
มันมีซัมบี้
ผมว่านีเมซิสอะดีกว่าฮิวบิลี่ด้วยซ้ำบางทีอะ
แต่เอาไปเลย noob เพราะว่ามันมีซัมบี้ในการไล่อยู่ตรงเครื่องได้
ผมว่า หินแล้วมัน เออ
แล้วมันกันหน้าประตูได้ด้วย เอาไปเลย noob
ใช่ ยุบ
ต่อไป Legion
รีเจน
Legion เราให้ normal
เพราะว่า Legion ถ้าเอาพวก perk Thanatophobia มันได้ตีหนึ่งฟรีเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะวิ่งเร็วถ้าเล่นสั้นหน่อยแต่ว่าถ้าโดนแบบว่ากระโดดไม้เสร็จแล้วก็จู้กระโดดไม้ต่อเนี่ยก็ต้องแบบ
ก็เศร้าหน่อย
เออ
<laughs> ต่อไปโอ้ยโอนี้เมื่อก่อนนี่เราให้เลยบักแซบแต่ว่ามัน
ต่อไปด็อกเตอร์ โอนี่เหรอผมให้ยามี่นะยัมมี่อ่ะผมให้ยัมมี่เลยถ้าเจอคนเล่นเก่งๆอ่ะ
sad ไงเดี๋ยวนี้ ใช่ เอาไปเลยยามี่
ถ้าแจกเรียกพอมันมี ulti มันโกงครับคือถ้าเปิด ulti อ่ะมันอยู่ประมาณแซบถึงบักแซบอะ
ใช่
รวมตีแล้วมันค่อนข้างจะวิ่งเร็วมาก
แต่เมื่อก่อนอ่ะไอ Hillbilly เก่งกว่าไอ้นี่อีก
ใช่ใช่คือไอโอนี่มันก็เลยตามนั้นเลย
ต่อไป The Hag The Hag เราให้เลยแต่เพราะว่ามันวางกับดักได้
ถ้าเจอคนที่
กับดักโหดกว่า
และตอนช่วย
trap อีก
และคือตอนช่วยอ่ะแม่งก็ต้องย่อแบบเสียเวลา
เออ มันทำให้เราเสียเวลามากเลย เอาไปเลยแสบต่อไปไอ้หนุ่มกิมจิ
ต่อไปด็อกเตอร์ หนุ่มกิมจิหนุ่มกิมจิหนุ่มกิมจิผมให้ยัมมี่เลยเพราะยัมมี่แล้ว
ไอ้หนุ่มกิมจิ หนุ่มกิมจิ มันก้ำกึ่งระหว่าง
เออ
Yummy กับ normal
คือถ้ามันเป็นรอบ safe zone แบบรอบหินมันก็ยากอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นรอบโล่งๆเนี่ยมันล้มเร็วมากนะแบบปั๊มปั๊บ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 ล้มเลย
แบบสู้ไม่ได้เลย เอาไปเลย Yummy
เออยัมมี่โอเคอยู่
ตัวอันนี้ โอ้โห ตัวนี้เอาไปเลย suck
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่คือตัวเนี้ยมันไม่ค่อยแต่ว่าข้อดีของมันอะคือเห็นไหมว่า skill มันอะทะลุกำแพงได้สมมติว่าเราวนไม้อยู่อะมันทะลุกำแพงมันไม่ต้องไล่มันไม่ต้องไล่เลยผมให้เลยนะยัมมี่ถึงแสบความเก่งของมันอะ
อ๋อ ใช่ แต่เราให้ normal กับ Yummy เอาอะไรดี
ยัมมี่ดีกว่า
อ่ะ Yummy เอาไปเลย
ตัวนี้เก่งเพราะมันไม่ต้องวนไม้แบบพับไม้มันก็ใช้ skill โททะลุได้
เดโมกอร์กอน ตัวนี้ดีนะ
ยัมมี่ยัมมี่ยัมมี่
ตัวนี้ให้เลย Yummy
เพราะตัวนี้มันใช้ skill คล้ายๆกับปีมิแต่แค่ปีมิเก่งกว่า